like Nạc บ่ thưa, เฮาะเกาะนี่ à ตัวใหญ่ mà Đứng อี đứng cử. <laughs> <Càng ăn> เฮ็ดไม่บ่ไห้แล้วล่ะ้อยมแม่แม่ไอ้มาจับไปนี่ไหมแม่น้ำมาจับปหเออกระันับไปกระนกระนกลูกเออกระนเดี๋เดี๋ยวเดเดี๋ยวพอเอาปากรดปากรดพูหรน้าพ่อคุหอย่างที่พกนี้คน่ะากรเวกนเด็กหัวไันกรกน้เดกะไรยอาจับตันยฝันนี้มันเต้นออก นี่ปนิษฐปลาดุกน้ำเงินลูกกุ้งเยอะจังอ่ะกินกุ้งให้ดูหน่อยเอาพี่น้องบิ้งโอ้ยกุ้งสดๆจากบ่อแซ่บบ่โอ้ยหวาน่พอมึงเขาโอ้ยเราเขายิ่งใสฮะก็บอเอาซีสิบดีกี่มันน้ำกันมีปลาดุกด้วยปลาดุกอ่ะมีตะปูซิ่วด้วยพี่น้อง กุ้งกรไดอยู่จักหน่อยนึงนี่นละ่ะโอ้ยออบาทเดียวปัติโบาทเดียวโอ้ปกกลากุ้งกระหลยน,นีย่ตัน,นมันมอนอกอันตัวน้อยอ่ะจุดหน้าเลาแล้งมาพ่อเลี้ยอยู <c oughs> ่เลี้ยอยู่โอ้ยออ <c oughs> อันนั้ <c oughs>